เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า กระผมสงสัยเรื่องสุราครับ ทำไมเราดื่มสุราจึงบาปครับ คงจะคิดว่า เงินก็ของเรา ปากก็ของเรา ท้องก็ของเรา แล้วทำไมเราไปซื้อเหล้ามาดื่มมันจะต้องบาปด้วย คงจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ได้ไปปล้นไปชิงไปแย่งไปลักใครมาซะหน่อย แล้วไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนี่นา ทำไมถึงบาป เราต้องเข้าใจก่อนว่าการจะบาปหรือไม่บาปเนี่ย มันอยู่ที่ใจของเรา สภาพใจนะ เมื่อไหร่ใจหมอง บาปก็จะเกิดขึ้น หรือบาปเกิดขึ้นทำให้ใจหมองนั่นเอง มันเนื่องกัน การดื่มสุราทันทีที่ดื่มนะ นั่งดื่มอยู่คนเดียวบนเกาะร้างกลางทะเลก็ตามเนี่ย ท่านพบว่าเมื่อสุราเข้าปากแล้วเนี่ย เออ มันทำให้ใจหมอง บาปเนี่ยจะไหลมาห่อหุ้มคลุมเคลือบเอิบอาบซึมซาบใจ มันจึงบาป มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครบัญญัติพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าบาปมันถึงต้องบาปไม่ใช่นะ มันเป็นกระบวนการธรรมชาติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงแต่ไปพบความจริงตรงนี้ เหมือนกับตัวของเราอยู่บนเกาะร้างนะ เกิดเราเอามีดเนี่ยเชือดคอฆ่าตัวตายถามว่าบาปไหม ก็ชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ตอบว่าบาป เหมือนการฆ่าคน แม้จะฆ่าตัวเองก็ตามมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อน แต่มันอยู่ที่ใจของเรา ใจหมองเมื่อไหร่บาปก็เกิดขึ้นเมื่อนั้น สุราเนี่ยเมื่อดื่มแล้วทำให้สติเราเองขาดไป บาปอกุศลจะหุ้มห่อใจ บาปมันเกิดขึ้นมาตอนนี้ เจริญพร